สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ชาว Camping Talk Thailand ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามผมอยู่ใน Channel YouTube นะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกสักนิดหนึ่ง วันนี้จะพามาชมบรรยากาศนะครับคร่าวๆนะ สวัสดีครับคุณอัธวุฒินะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอัครพล สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับแหมมาตอนนี้มีคุณอูนะ เอ ยู สวัสดีครับคุณฟรีสฟรีส มาดึกนะครับ หนาวไหมหนาวครับคุณวชิระ สวัสดีครับคุณก้อง สวัสดีครับ อันนี้ผม live สดอยู่ในอ่า channel ของ YouTube นะครับ ปกติเนี่ยผมจะไลฟ์ใน Facebook แล้วผมจะเอามาลงใน YouTube นะ วันนี้นะครับสำหรับท่านที่ดูอยู่เนี่ย ผม live สดนะครับ live สดผ่าน YouTube นะครับ มาแล้ว สวัสดีครับคุณสุภเลิกนะครับ สวัสดีครับคุณสุธาธร ยังไงสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณนิชพล สวัสดีครับผม ก็รายงานให้ทราบก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้านะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ จริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เมื่อวานก็มี live สดแล้วก็เอาวิดีโอบางส่วนอัปโหลดลงนะครับ อัปโหลดลงในช่อง YouTube เรียบร้อยแล้วกำลังดูตอนสองจุดตะเกียงอยู่เลยครับ เปลี่ยนมาดู live สดเลย ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับนะวันนี้ก็ผมมาที่นี่นะ ผมเจอเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตาม YouTube ผมหลายท่านเลยนะ หลายท่านที่มาแคมปิ้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ถ้านับคร่าวๆน่าจะประมาณสัก หกถึงเจ็ด ท่านนะที่มาแล้วก็ได้รับสติกเกอร์จากผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ Camping Talk นะ เออ นั่นแหละ มาเจอผมเป็นอยู่ที่นี่ผมก็จะมีของที่ระลึกให้นะครับ ก็คือเป็นสติกเกอร์ Camping Talk นะครับ ห้าถึงหก ท่านนี้ได้แล้วนะ ได้สติกเกอร์ผมไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ผมก็ดีใจนะ ที่ว่าพอเวลามาแบบว่าทำ channel แล้วมีคนติดตามนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้กี่องศาครับท่าน อ๋อ ก็รายงานสภาพอากาศกันก่อนนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เออช่วงนี้อากาศดีมากนะครับ ที่นี่เนี่ยตอนกลางวันนะครับ ผมคิดว่าประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา เพราะเนื่องจากว่ามันอยู่ใต้ต้นสนนะครับ ตรงที่ผมกางเนี่ยอยู่ใต้ต้นสน เพราะฉะนั้นแดดมันจะไม่ลงมาเลยนะ มันจะไม่ลงมา แล้วมีอะไรเกิดขึ้น พอแดดมันไม่ลงปุ๊บอุณหภูมิที่เนี่ยมันจะเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยนะ ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าไปออกไปตรงลานฮอนะ ก็คือมันจะมีลานสนกับลานฮอนะครับ ลานฮอนี่จะเป็นอะไร ลานฮอมันจะเป็นลานโล่งๆไม่มีต้นไม้นะครับ เพราะฉะนั้นแดดจัดร้อนนะ ร้อนร้อน เพราะฉะนั้นถ้าจะมาให้มากางอยู่ในลานสนนะครับ บรรยากาศดี อากาศเย็น กลางวัน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศานะครับ กลางคืน โอ้โห เมื่อคืนนอนหนาวมากนอนหนาวสุดๆนะ ตอนแรกผมก็เปิดหน้าต่างนะเต็นท์ตัวเนี้ยโคดีแอคเปิดหน้าต่างไว้สองฝั่งนะครับให้อากาศมันระบายนะ ปรากฏว่ามันไม่ไหวครับท่านกลางคืนนี่ต่ำกว่ายี่สิบนะ ผมก็คร่าวๆน่าจะประมาณสักสิบ สิบแปด สิบเก้าองศาประมาณเนี้ยดึกๆผมทำไมผมต้องตื่นขึ้นมาปิดหน้าต่างนะปิดรอบเลยไม่ให้อากาศมันเข้าไม่ให้ลมมันผ่านเลยนะ ไม่งั้นมันนอนไม่ได้นะครับเนี่ยเรามาต่อสุสุขาบอกว่าที่หนาวเตรียมตัวสวัสดีครับจากปารีสโอ้สวัสดีครับพี่โอ้โหหนาวมากไหมอยากไปมากเลยสิ้นเดือนผมว่าจะไปที่นี่ติดตามครับคนเยอะไหมคนไม่เยอะอ่า ทีนี้ แจ้งสภาพอากาศไปแล้วก็ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วแล้วที่นี่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีน้ำค้างนะครับ ผมนี่มีความสุขมากเลยไม่มีน้ำค้างเพราะว่าถ้ามีน้ำค้างเนี่ย เดี๋ยวเวลาเรากลับมันเก็บผ้าเก็บอะไรพวกนี้มันจะชื้นนะมันต้องตากให้แห้งแล้วเรามาอยู่ในโซนที่อยู่ใต้ต้นสนเนี่ย มันไม่มีมันถ้ามันไม่มีแดดลงเนี่ยกว่ามันจะแห้งมันเสียเวลาแต่กลายเป็นว่าอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ไม่มีน้ำค้างนะบรรยากาศไม่มีลมคือลมอ่ะมีลมแบบลมเอื่อยๆนะแต่ที่นี่อากาศจะเย็นเลยนะเหมือนท่านนั่งอยู่ใน เหมือนอยู่ในห้องแอร์อยู่ในตู้เย็นอะไรประมาณนี้แล้วแบบ คือมันเย็นด้วยตัวของมันเองอ่ะมันไม่ได้เย็นเพราะว่าลมเป็นลมอะไรเงี้ย อ๋อสวัสดีครับคุณอะไรเนี่ยธีรัตน์เหรอเออ ชวนคิดวิธีช่วยทำความร้อนกันอ๋อครับผมขอบคุณมากครับ ก็นั่นแหละ ก็เลยจะ เป็นอุณหภูมิที่น่ามาแล้วทำไมถึงว่าภูหินร่องกล้าถึงน่ามานะครับ เออผมไม่ทราบนะ วันนี้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่หยุดยาวนะครับหยุดยาวสามวันนะใช่ไหมก็คืออยู่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ถูกต้องไหมครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเมื่อวานคนไม่เยอะนะคนไม่เยอะเลย ก็คือมีมีจำนวนหนึ่งแต่ไม่ถือว่าแน่นนะก็คือการลานกลางเต็นท์เนี่ยหลวมๆ เออผมคิดว่ามันคงจะไปแน่นกันอยู่ที่ไหนคงจะไปแน่นกันอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ แล้วก็ไปแน่นกันอยู่ที่เขาค้อนะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่แบบว่าอยากได้ feel แบบธรรมชาตินะผมว่าให้ท่านขยับนะเลยจากภูทับเบิกมาอีกแค่ประมาณสักสามสิบกิโลเองมากางอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าท่านจะได้ความเงียบสงบนะครับแล้วท่านก็จะได้ ความเป็นธรรมชาติ มากๆเลยนะครับสำหรับที่นี่ เออผมมาที่นี่สองวันผมค่อนข้างประทับใจนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่นี่ไม่มียุงมียุงนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่ถือเยอะแมลงไม่มีตอนนี้ไม่มีแมลงเลยนะ เออแต่ว่าจะมีมดนะครับมีมดเพราะฉะนั้นเวลาท่านมากางที่เนี่ยให้สังเกตที่พื้นนะครับพื้นมันจะมีเหมือนเป็นอ่ามันจะมีรูๆแล้วก็จะมีดินอยู่รอบรูนะนั่นก็คือรูมดอย่าไปกางทับรูมันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกรังหรือแม้แต่ว่ามันจะกัดทะลุเต็นท์ขึ้นมานะครับ โอ้ตอนนี้อากาศดีนะอากาศดีมากๆผมทำอะไรผมกำลังต้มชาอยู่นี่ไงอ๋อจิบชาร้อนๆนะครับ แนะนำที่เที่ยวตอนกลางวันหน่อยนะครับที่นี่เหรอ ที่นี่ตอนกลางวันก็จะมีอะไรมีผาชูธงนะครับผาชูธงมีลานหินปุ่มนะครับแล้วก็จะมีลานหินแตกสามที่เนี่ยท่านไปดูได้มันจะเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับลานหินปุ่มก็คือมันจะเป็นหินมันจะเป็นปุ่ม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 นะส่วนลานหินแตกก็คือจะเป็นหินแตกนะ ตรงนี้มันก็จะมีในเรื่องของประวัติ เกี่ยวกับเรื่องของสมัยก่อนมันจะเป็นเกี่ยวกับพื้นที่สีแดงนะมีการสู้รบกันอยู่ที่นี่นะครับ มีการสู้รบกันอยู่ที่นี่แล้วก็มันมีอะไรเกิดขึ้นมันพื้นที่มันค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ <laughs> กลัวสิ่งลี้ลับนะ เออก็ยังไงก็ตรงนี้นะตรงนี้นะครับก็จะมีบ้างนะก็จะมีประวัติมากมายนะอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้ก็เราจะรู้กันนะว่าสมัยก่อนเป็นพื้นที่สีแดงมีการสู้รบส่วนประวัติเนี่ยไปหาอ่านได้นะ ไปหาอ่านได้ในอะไร ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลยผมไม่อยากเล่านะ <laughs> ผมอยู่ตรงนี้ผมเสียว <laughs> นี่ผมก็เลยใส่เสื้อมาให้เข้ากับบรรยากาศนะก็คือเป็นเสื้อแจ็คเก็ตฟิล เอ็ม หกสิบห้า นะครับ เอ็ม หกสิบห้า ที่ไหนครับเป็นพลังงานสะอาดมาก เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง ชาร้อนๆกับอากาศหนาวเข้ากันสุดๆถูกต้องครับพี่นะอากาศหนาวๆ เอ็ม หกสิบห้า เอาอยู่ไหมเอาอยู่ครับที่นี่อากาศมันแบบว่ายังไม่ถึงกับหนาวสุดๆนะ กลางคืนประมาณสัก ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบห้านะแล้วก็ต่ำก็ประมาณสักสิบ สิบเจ็ด สิบแปดเอาอยู่นะพัดลมที่ทำจากแผ่นเพลเทียมีขายไหมเป็นพลังงานสะอาดมากเออยังไม่ค่อย work นะพัดลมแผ่นเพลเทียเสื้อพี่หาได้ที่ไหนสวยดีชอบชอบเป็นเสื้อทหารเก่ายุค น่าจะเป็นยุคเวียดนามนะ เอ็ม หกสิบห้า ถ้าจำไม่ผิดนะต้องไปหาตามร้านทหารมือสองนะครับ เอ็ม หกสิบห้า เป็นรุ่นที่อมตะนิรันดร์การ รุ่นนี้เป็น ผลิตโดยบริษัท Alpha Industry ปัจจุบันยังมีขายอยู่นะเป็นของใหม่เลย แต่เป็นทรงนี้นะผลิตตั้งแต่ยุคนู้นยุคเก่านะ แต่ถ้าไปซื้อของใหม่เลยอ่ะของใหม่ป้ายแดงไม่ผ่านการใช้งานมันตกตัวหนึ่ง เจ็ดพัน กว่านะ เจ็ดพัน กว่าเพราะฉะนั้นไปหาเป็นที่เป็นของมือสองดีกว่านะครับของมือสองจากร้านทหารหาสภาพดีๆใส่ผมว่าดีนะ เอ็ม หกสิบห้า สำหรับท่านที่คิดว่าเอ๊ะ มันจะอุ่นไหมถ้ากลัวมันไม่อุ่นตัวนี้มันจะมีเป็น option นะครับท่านก็คือมันจะมีเป็นเหมือนเป็นเสื้อซับในอีกชั้นหนึ่งนะท่านซื้อตัวซับในมามันจะมีกระดุมอยู่ในข้างในตรงนี้มันจะมีกระดุมเห็นไหมซื้อซับในมาแล้วก็ติดกระดุมเข้าไปมันจะเพิ่มความหนาให้ตัวเสื้อแต่ว่าถ้าท่านจะใส่ซับในเนี่ย ท่านต้องซื้อตัวที่มันใหญ่กว่าเบอร์ใหญ่กว่าที่ท่านใส่นะครับ เสื้อหาได้ที่ไหนสวยๆชอบๆร้านทหารนะร้านทหารแจ็คเก็ตฟิล เอ็ม หกสิบห้า ของ ยู เอส นะครับ Made in ยู เอส แท้ๆก็คืออะไร กันหนาวได้นะใส่เท่ๆนะแล้วก็สะสมได้นะผมว่าคนเขาสะสมกันนะมันจะมีอะไรมันจะมีซิปทองแดงหรือซิปทองเออซิปทองเหลืองมั้งแล้วก็จะมีซิป วาย เค เค อะไรพวกนี้ไอ้พวกนั้นท่านต้องไปหาข้อมูลนะใส่ดีมากเลยนะหนาผ้าหนานะผ้าหนาผ้าดีครับผ้าดีแล้วที่สำคัญก็คืออะไรนะผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวตรงเนี้ย มันใหญ่นะเห็นไหม มันจะใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเวลาท่านใส่ กลางวันบางทีเผื่อมันร้อนท่านสามารถที่จะพับแขนขึ้นมาได้นะซึ่งถ้าเป็นเสื้อกันหนาวตัวอื่นมันจะพับแขนแล้วมันจะแน่นนะแต่ตัวนี้พอพับแขนแล้วมันจะหลวมๆนะก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะของตัว เอ็ม หกสิบห้า ลองไปหามาใส่ดูนะผมว่าเท่ดีนะ มีประวัตินะมีประวัติคลาสสิกกันยาวนานนะครับ โอ้ วันนี้มีสมาชิกเข้ามาดูถึงเก้าสิบสองท่านเลยนะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะ ผมก็จะ นั่งชิวๆจิบชาไปเรื่อยๆดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วก็บรรยากาศที่นี่ดีนะเสียงค่อนข้างเงียบสงบนะ เงียบสงบเลย เอ่อนี่ไฟชีตให้ดูเดี๋ยววันนี้ให้ดูแสงตะเกียงก่อนนิดนึงนะครับ เมื่อวานก็ให้ดูไปแล้วเดี๋ยวนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง กลับกล้องก่อนนี่ไงครับ วันนี้ผมเอาแสงตะเกียงสำหรับขั้นที่ไม่ได้ดูนะแต่จะย้อนให้ดูว่าผมเอาอะไรมาบ้าง แสงตะเกียงผมใช้ตะเกียงปิกนิกนะครับหนึ่งกิโล ปิกนิกหนึ่งกิโล เป็นยี่ห้อแก๊สเมติกนะต่อเสาหนึ่งเมตรยี่สิบ ถังหนึ่งกิโลนี่ไงวางอยู่ข้างล่างนะ เออแสงสว่างใช้ได้เลยนะครับและอีกดวงหนึ่งนู่นเป็นตะเกียงโคแมนเซีย แล้วผมเอาผ้าแควนวาสมาเป็นอ่าเป็น tarp ด้านบนเป็นกลาง กันน้ำค้างแต่มันไม่มีน้ำค้างแต่ว่าก็กันให้มันเป็นที่นั่งนะ เวลามันโดนแสง ตะเกียงแล้วมันให้บรรยากาศที่ค่อนข้าง ดีเลยเห็น ท่านเห็นแสงไหมมัน reflect ลงมา เวลามันเจอแสงตะเกียงปุ๊บมัน reflect ลงมาข้างล่างโต๊ะที่ผมวางอยู่ท่านดูดิสว่างเลยเห็นไหม เออแสงดีนะแสงดีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเต็นท์ก็เป็นเต็นท์โคดีแอกนะโคดีแอก เป็นเต็นท์ canvas นะครับ นอนสบายมาก คือมันปิดเขาเรียกว่านะ ผ้าไงมันเป็นผ้า canvas อ้าวเดี๋ยวหันกล้องมาเดี๋ยวโม้ให้ดู อันนี้ผมใช้แล้วผมชอบเลยนะ อุ้ยโทษที แป๊บหนึ่ง อ่ากลับมาคืนหน้าผม ขอโม้นิดนึงตัวผ้าแพผ้าเต็นท์ผ้า canvas นะครับ ผ้า canvas อ่าเมื่อวานนี้อย่างที่ผมแจ้งอะเวลามันหนาวมากๆนะมันหนาวมากๆผมปิดหน้าต่างหมดเลยนะครับแต่ ผมไม่รู้สึกอึดอัดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องจากผ้านะผ้าวัสดุผ้าเนี่ย มันจะยอมให้อากาศไหลผ่านได้นะครับไหลผ่านได้เพราะฉะนั้นต่อให้เราปิดหน้าต่างจนหมดเนี่ยนะเวลาเรานอนเนี่ยนะครับมันมีอะไรเกิดขึ้นอากาศมันจะสามารถไหลผ่านตัวผ้าเข้าไปได้เพราะฉะนั้นเวลาเราหายใจออกมาแล้วก็มันก็จะมีการเขาเรียกว่า ให้อากาศมันหมุนเวียนได้ถึงแม้แต่เราจะปิดประตูหน้าต่างจนหมดนะครับ แล้วก็มันก็นอนสบายส่วนถ้าเป็นเต็นท์อ่าอะไรนะ เต็นท์ทั่วไปที่เป็นผ้า พี ยู นะ พวกนั้นเวลาเราปิดหน้าต่างหมดถ้าเราไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะมีโอกาสอะไรเกิดขึ้นมีโอกาสที่เป็น condense นะ condense ก็คือเวลาเรานอนหายใจเนี่ยเราในร่างกายเราจะมีความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นพอเราหายใจเสร็จปุ๊บ มีความชื้นภายในเต็นท์แล้วมันผ้ามันไม่ได้หายใจได้นะมันไม่ได้มีการระบายอากาศมันเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดกลายเป็นไอเกาะด้านบนนะเออแต่ผ้า canvas มันไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะนอนสบายนะนอนดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก ถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสนะครับเบื่อบางดีท่านหลายๆท่าน เล่นอะไรนะ เล่นเล่นเต็นท์ใช้เต็นท์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอยากจะลอง up นะอัปเกรดขึ้นไปลองดู ก็คือเป็นผ้า canvas แต่ว่าผมคิดว่าเต็นท์ canvas เนี่ยนะ มันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับฤดูหนาวแบบนี้มากกว่านะเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นผ้าถ้าไปใช้ในฤดูฝนมันเปียกนะมันเปียกแล้วมันจะแห้งช้า แล้วก็ที่สำคัญผมกลัวรากับกลิ่นอับนะครับผมเลยไม่ได้ ผมเลยไม่ค่อยได้เอามาออกออกทริปตอนช่วงหน้าฝนผมจะเก็บไว้ออกหน้าหนาวนะอย่างเช่นตอนนี้เป็นต้นนะผมมีความสุขกับมันมากนะครับผ้า canvas เยี่ยมเลยนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับที่กดติดตาม ในช่อง Channel Base Camp หรือ Camping Talk Thailand นะครับของพลพัฒน์นะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะตอนนี้มียอดกด Subscribe สองหมื่น กว่าแล้วนะโอ้โหผมดีใจมากเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากที่ผมกลับมาจากทริปนี้เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอที่ผมทำนะทำเอาไปตัดต่อแล้วเดี๋ยวจะเอามาทำเป็น full นะเป็น part part เต็มสำหรับท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้านะครับ ก็จะมีให้เห็นพวกลานกลางเต็นท์อะไรพวกนี้นะมีบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับมีสมาชิกเข้ามาดูตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะโอ้โห ปลื้มมากปลื้มมากยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมนะครับกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วยวันนี้ขอลาไปก่อน Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับ อากาศดีครับอากาศดี